สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆชาวนา สายมะลิทุกท่านนะครับ หรือว่า สายนาปังนะครับ วันนี้เราก็มา แชร์วิธีการกำจัดเรื่องเชื้อรานะครับ เชื้อราใบไหม้นะครับ หรือว่าการที่เราควบคุม ข้าวให้มัน แจ้กันไม่ได้นะครับ คือความหมายง่ายๆก็คือมันงามมากนะครับ งามจนเราจะไม่ได้ข้าวนะครับ อ่ะคุณดูนะครับ ถ้ามะลินาปีอะนะครับมะลินาปีนะครับ หรือว่าข้าวนาปังนะครับ เรา ควบคุมความงามไม่ได้นะครับ แล้วใบมันโปะกันแบบนี้นะครับ คุณจะต้องทำการ ระบายน้ำทิ้งถูกไหมครับ งดการใส่ปุ๋ย งดการให้ฮอร์โมนทางใบนะครับ แล้วก็ฉีดได้แต่เชื้อรากับแมลงนะครับ ฉะนั้นเมื่อเรา ทำทุกอย่างหมดแล้วนะครับ แม้แต่การปล่อยน้ำแห้งนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ปล่อยน้ำแห้งแบบนี้หมดแล้วนะครับ นี่แบบนี้ นะครับ ปล่อยน้ำแห้ง ควบคุมเรื่องฮอร์โมนปุ๋ยนะครับ อย่างแปลงนี้ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดนะครับ เป็นปัญหาโรคแตกของการอยู่ใกล้เล้าหมูนะครับ ใบข้าวก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ เมื่อเราควบคุมทุกอย่างให้มันเป็นแบบนี้ไม่ได้นะครับ ข้าวแบบนี้คือข้าวที่อยู่ในสภาวะที่ไม่ได้โดนอะไรนะครับ มันก็จะสามารถใส่ปุ๋ยฉีดยาได้ปกติถ้าข้าวแบบนี้นะครับ แต่ถ้ามันอยู่ในลักษณะข้าวติดเล้าหมูแบบนี้นะครับ เมื่อเราทำทุกอย่างเซตทุกอย่างไม่ได้นะครับ ปล่อยน้ำแห้งแล้วนะครับ ฉีดยาแล้วนะครับ และก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยสักเม็ดเดียวนะครับ หรือว่าไม่ได้ทำอะไรเลยสักเม็ดเดียว วิธีของผมก็ง่ายๆนะครับ ตัดมันทิ้งนะครับ ตัดให้เหลือเง่าเหลือตอไปเลยนะครับ ตัดให้มัน reset ใหม่นะครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่น้ำไม่มีเลยนะครับ เราจะตัดให้มัน reset ใหม่นะครับ นี่ผมเพิ่งมาตัดไป เมื่อเช้าแป๊บเดียวเองนะครับ คุณจะได้เห็นว่า ข้าวเนี่ย มันจะเริ่มมีการ แตกหน่อใหม่ขึ้นมาเต็มเลยเห็นไหมครับ นี่แตกหน่อใหม่ขึ้นมา การทำแบบนี้ มันจะช่วยให้ แสงแดดนะครับ แสงแดด อากาศนะครับ ลงไปสู่พื้นดินรากข้าวนะครับ แล้วถ้าเราไม่ตัดนะครับ เราปล่อยให้มันเป็นใบเฟื้อใบทับกัน ถามว่า ถ้าเราไม่ตัดเนี่ย ข้าว มันไม่ได้เพราะอะไรมาเดี๋ยวผมอธิบายตรงนี้ให้ฟังนะครับ เมื่อเราควบคุมทุกอย่างไม่ได้นะครับ เราต้องตัดทิ้งวิธีเดียวนะครับ ตัดเพื่อให้เขา reset แล้วแตกใหม่ ตัดให้ถึงเง่าเลยนะครับ ตัดให้ถึงเง่าเลยแล้วถามว่ารวงข้าวจะเล็กไหมเล็กครับรวงข้าวเล็กลง แต่ถ้าคุณไม่ตัด ไอใบที่มันทับถมกันแบบนี้นะครับมันจะทำให้อากาศหรือความชื้นข้างล่างเนี่ยมันเยอะนะครับเมื่ออากาศกับความชื้นข้างล่างถ่ายเทไม่ได้แล้วเยอะปุ๊บมันจะกลายเป็นการหมักหมมเชื้อรานะครับแล้วก็หมักหมมเรื่องหนอนเพี้ยนะครับ ตอนนี้ ข้าวที่คุณเห็นแบบนี้มันยังไม่มีปัญหาอะไรหรอกครับไอใบแบบนี้มันยังไม่เกิดอะไรหรอกครับ แต่เดี๋ยวข้าวเริ่มออกรวงปั๊บหรือว่ามีรวงขึ้นมาปั๊บเนี่ยคุณจะแก้ปัญหาไม่ได้แล้วมันจะล้มสะกันหรือว่าล้มทับกันเนี่ยนะครับ เมื่อมันล้มทับกันล้มสะกันคราวนี้ แทนที่คุณจะได้รวงข้าวนะครับคุณก็จะได้ขี้ลีบแทนนะครับฉะนั้นข้าวที่ดีอ่ะใบมันจะต้องตั้งแบบนี้นะครับตั้งแล้วก็ ออกตองตองเหลืองๆนะครับไม่ใช่เขียวงามไหลแบบนี้นะครับ ไอ้ข้าวแปลงนี้ผมบอกแล้วไงว่ามันโดนน้ำขี้หมูนะครับ มันโดนน้ำขี้หมูไหลเข้านะครับการ ควบคุมหรือการกำหนดทิศทางให้มันแจ้แคะแกนอ่ะมันทำได้ยากมากนะครับ คุณดูลักษณะฟางหลังจากตัดมันจะดำเมียงเลยครับดำแล้วก็เหมือน ข้าวมันเป็นโรคนะครับ ก็เพราะว่าใบข้าวอ่ะมัน หนาแน่นนะครับทับกันแล้วก็ทำให้เกิด เรื่องเชื้อราแล้วก็แมลงส่งสมกันเยอะนะครับแล้วก็ การ ปล่อยน้ำแห้งนะครับมันก็ช่วย ให้ข้าวเนี่ยเซตตัวใบตั้งอีกระดับหนึ่งนะครับแต่มันก็ไม่ได้เพียงพอสำหรับการที่จะ ทำให้อากาศหรือว่าแดดเนี่ยมันส่องไปถึงโคนล่างได้นะครับ เพราะว่าใบมันหนาใบมันทับถมเหมือนร่มนะครับ เมื่อข้าวมันมีใบใหญ่หรือว่าใบทับถมเหมือนร่มแล้วเนี่ยเนี่ยใบแบบเนี้ย ทับถมเหมือนร่มแบบเนี้ยแล้ว อากาศข้างล่างมันก็จะไม่ถ่ายเทแล้วมันก็จะเกิดความร้อน ในรากในโคนข้าวทำให้ข้าวเนี่ยเกิดอาการเครียดนะครับ เครียดหรือว่าเกิดการที่แสงแดดไม่สามารถฆ่าเชื้อรา นะครับที่อยู่ใต้ล่างโคนข้าวหรือใต้ดินได้คราวนี้มันก็เกิดการหมักหมม นะครับเมื่อมันเกิดการหมักหมม มันก็จะเกิดโรคเกิดแมลงเกิดเชื้อราได้ง่ายนะครับ นี่ขนาดปล่อยน้ำแห้งนะครับปล่อยน้ำแห้งแล้วก็ควบคุมเรื่องการใช้ปุ๋ยทางใบนะครับแล้วก็ควบคุมเรื่องใช้ปุ๋ยทางดินนะครับก็คือปุ๋ยทางดินไม่ใส่ ทางใบไม่ใส่นะครับ มีหน้าที่ฉีดแมลงนะครับกับโรคที่คุณเห็นผมมาฉีดยาก็คือ ไอ้แปลงพวกนี้ฉีดฮอร์โมนฉีดอะไรปกตินะครับข้าวก็จะอยู่ในลักษณะแบบนี้ปกติ ส่วนมาถึงแปลงนี้เราจะฉีดยาเชื้อราเขาก่อนนะครับแล้วเราก็ค่อยผสมปุ๋ยเกล็ดมาฉีดไอ้แปลงพวกนี้นะครับ เนี่ยนะนะครับถ้าข้าวมันแจกกันแบบนี้จะไม่มีปัญหาถ้าใบตั้งแล้วข้าวเป็นลักษณะที่ น้ำมันไม่เข้ามาเนี่ย มันก็จะไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าน้ำเข้ามาเมื่อไหร่ก็ มันก็จะไหล นะครับไหลเสร็จแล้วก็ คราวนี้มันไม่ได้เป็นการ ดูแลต้นข้าวแล้วครับมันเป็นการรักษาจนกว่าเราจะได้เกี่ยวนะครับเราพูดแบบนี้ มันไม่ใช่มาเป็นการทำนา เพื่อได้ผลผลิตนะครับแต่มันเป็นการรักษานะครับ ซึ่งนี่นะครับจุดที่น้ำเขาไหลลงมาเห็นไหมครับ นี่คือลักษณะใบข้าวที่น้ำมันไม่ได้ไหลมานะครับข้าวก็จะมีลักษณะสีใบสะอาดแล้วตัดมามันก็จะไม่ดำ นะครับส่วนไอ้ตรงไหนที่มันโดนน้ำไหลเข้ามาแล้วมัน เราตัดปุ๊บเนี่ยคุณสังเกตนะครับใบข้าวมันจะเขียวแล้วมันก็จะดำคล้ำเลยเห็นไหมครับเนี่ยที่ผมตัดแล้วคุณดูหลังจากเราตัดปั๊บ แป๊บเดียวคุณจะได้เห็นว่าข้าวเนี่ย มันแทงหน่อไวมากนะครับ นี่แหละครับ ฉะนั้น นี่คือวิธีการแก้ปัญหาเมื่อ น้ำขี้หมูน้ำสกปรกเข้านะครับคุณจะได้เห็นความแตกต่างนะครับ ระหว่างโดนน้ำโดนน้ำดีนะครับกับโดนน้ำไม่ดีนะครับสีใบข้าวจะต่างกัน นะครับ นี่นะครับน้ำเราปล่อยแห้งอยู่ตลอดเลยนะครับไม่ใช่ว่ามีน้ำนะเราปล่อยแห้งปล่อยทิ้งไว้ตลอดเนี่ยถ้าคุณไม่ตัดนะครับเนี่ย เชื้อราตัวนี้นะครับเนี่ยเขาเรียกว่าเชื้อราใบไม้ใบจุด มันก็จะแพร่กระจายแล้วก็ลาม ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆเสร็จแล้ว ถามว่าถ้ามันมีแดดอะ แดดก็ไม่สามารถที่จะฆ่าเชื้อรา ที่อยู่ใต้ล่างได้นะครับหรือว่าฆ่าเชื้อราที่อยู่ในใบข้าวได้เนื่องจากใบข้าวมันหมักหมมครับ มันหมักหมมเนื่องจาก แสงแดดไม่สามารถส่องถึงพื้นล่างพื้นดินเพื่อฆ่าเชื้อราในดินได้นะครับเนื่องจากใบข้าวมันเยอะนะครับมันเยอะเพราะว่าน้ำเนี่ยมันมีอินทรีย์วัตถุเยอะเกินไปนะครับ การที่เรา ใช้มูลสัตว์หรือว่าน้ำที่มันไม่สะอาดเนี่ยมันก็ส่งผลกระทบต่อ ข้าวในระยะเริ่มเริ่มต้นนะครับหรือว่าระยะสะสมอาหารไปจนถึงระยะ เก็บเกี่ยว ซึ่งไอตอนระยะสะสมอาหารแบบนี้นะครับแบบนี้ ข้าวมันสามารถจะตัดมันสามารถจะ เริ่มต้นหรือว่า reset ข้าวใหม่ได้เสมอนะครับ การตัดการ reset เพื่อให้มันตั้งต้นใหม่เนี่ย แบบนี้นะครับเนี่ยเราตัดให้มันเหลือแต่ต้นแต่เง่าเลยเนี่ยเพื่อให้เขา reset ใบขึ้นมาใหม่เนี่ย เพราะว่าไอ้ใบเก่าที่เราตัดเนี่ยใบเก่าที่เราตัดทิ้งจนเหี่ยวไปเนี่ยมันเป็นเชื้อรามันเป็นโรคนะครับ เนี่ยคุณดูนะครับเนี่ยใบมันเป็นโรคนะครับ เนี่ยผมดึงมาให้ดูเนี่ย ใบมันเป็นโรคนะครับตอนเราตัดไปปั๊บเนี่ยไอ้ใบเนี้ยมันก็ยังมีเชื้ออยู่เสร็จแล้วเชื้อมันก็จะหล่นลงไปข้างล่าง เสร็จแล้วเดี๋ยวยอดใหม่ขึ้นมาถามว่าติดเชื้อไหมมันก็อาจจะติดเชื้อแต่แสงแดดมันส่องถึงครับ เพราะเราตัดไอ้ใบโปะกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับแสงแดดก็จะส่องถึงดินส่องถึงโคนสังเกตนะครับทำไม ข้าวมะลิเนี่ย ใบมันเยอะนะครับใบมันเยอะเพราะว่ามันมีพฤติกรรมที่ใบเยอะเนื่องจากมันเป็นข้าวไวแสงนะครับ มันสร้างใบเพื่ออยู่รอดนะครับ ฉะนั้นการตัดใบเพื่อให้ต้นเตี้ยมันก็จะแลกมากับข้าวรวงเล็กลงแต่ถ้าคุณไม่ตัด นะครับปล่อยให้มันเฟื้อไว้แบบนี้นะครับ สิ่งที่คุณจะได้นะครับ ก็คือ เมื่อมันออกรวงอ่ะคุณจะไม่ได้รวงนะครับเพราะว่าข้าวจะเกิดเชื้อราเน่าคอรวงนะครับเนื่องจาก การสะสมเชื้อโรคในระยะเริ่มต้นนะครับเนี่ยเราตัดให้หมดเลยนะครับเนี่ย เฉพาะไอ้แบบนี้อย่างเนี้ยแบบไม่ไม่ต้องตัดครับเนี่ยแบบนี้ไม่ต้องตัดเลยครับข้าวแบบนี้คือข้าวสภาพที่ดีนะครับแบบนี้ใบแบบนี้คือข้าวที่ดีนะครับ ข้าวที่ไม่ได้โดนอะไรนะครับส่วนไอ้ใบโปะกันแบบนั้นนะที่คุณเห็นนูนๆแบบนั้นนะครับนะ ตัดทิ้งให้หมดเลยครับตัดแล้วมันก็จะดำคล้ำนะแบบนั้นนะครับ ตัดทิ้งให้หมด ให้เหลือแค่เฉพาะ ไอ้จุดที่มันไม่ได้เฟอะฟะนะครับเพราะว่าไอ้จุดที่เราตัดไปอ่ะน่าจะไม่เกิน ไม่เกินสิบวันหรอกครับเดี๋ยวใบมันก็กลับมาเท่าเดิมนี่แหละแต่ใบมันจะบางลงนะครับเมื่อใบบางลง แสงแดดก็จะส่องถึงดินนะครับฆ่าเชื้อโรค และเราก็จะฉีดยาเรื่องแมลงเชื้อราเข้าถึงโคนเข้าถึงรากได้ง่าย ง่ายกว่าการที่เราปล่อยให้ใบมันปะกันนะครับเมื่อใบปะกันฉีดยาก็ไม่ถึงโคนไม่ถึงราก ไม่ถึงแมลงนะครับ วันนี้เราก็มาแก้ปัญบอกวิธีการแก้ปัญหาให้ทุกท่านแล้วนะครับว่า เมื่อเราปล่อยน้ำทิ้งแล้วนะครับ เชื้อราหลุมยังเกิดอยู่นะครับปล่อยน้ำทิ้งฉีดยาแล้วสองรอบนะครับโดยใช้ยาไตรไซคาโซนหรืออะซอกซีสโตบินแล้วในรอบแรกแล้วก็รอบสองนะครับ ผลปรากฏว่า เชื้อรา ระบาดนะครับเชื้อราระบาดขึ้นราหลุมเป็นยุบเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็เริ่มมีอาการใบข้าวงามไหลไม่หยุดโดยที่เราไม่ได้ใส่ปุ๋ยแม้แต่เม็ดเดียว หรือว่าฉีดฮอร์โมนแม้แต่หยดเดียวนะครับ ฉีดแต่รักษา กับเชื้อราแล้วก็แมลงนะครับเมื่อเราทำทุกอย่างครบหมดแล้วตามหลักสูตร มันยังเกิดอาการไม่ดีขึ้นนะครับข้าวไม่ยอม reset เป็นใบตั้งดีขึ้น แบบนี้นะครับ ให้ทุกท่านตัดทิ้งเลยนะครับไม่ต้องไปสนใจว่ามันจะเป็นอะไรรีบตัดก่อนที่มันจะออกรวงนะครับ เพราะ ถ้าเราปล่อยไว้อย่างเงี้ยมันออกรวงได้ไหมมันก็ออกรวงได้แต่มันจะเกิดเชื้อราคอรวงแล้วข้าวเนี่ยจะไม่ค่อยให้น้ำนมเต็มเมล็ดนะครับ เนื่องจากมันมีใบมีความงามคือมันมีความอุดมสมบูรณ์ที่มากไป นะครับฉะนั้นตัดให้มัน reset ใหม่ตัดให้มันเริ่มต้นเริ่มสร้างใบใหม่ เพราะว่าสารอาหารในดินที่มันโดนน้ำโสโครกน้ำไม่ดีเนี่ย มันมีอินทรีย์วัตถุเยอะการ เติบโตการกินธาตุอาหารของข้าวเนี่ยมันเวอร์นะครับ เดี๋ยวคุณตัดไปไม่เกินอาทิตย์เดี๋ยวคุณก็จะได้เห็นว่ามันก็จะงามอีกนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับก็ บอกวิธีการแก้ปัญหาเนาะขอบคุณมากครับ
อันนี้ก็คือภาพมุมสูงนะครับ หลังจากที่เราตัดเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้เห็น ลักษณะน้ำ ขี้หมูไหลลงนะครับ เห็นไหมครับว่าใบข้าวที่เราตัดมันจะดำปิดปีเลยนะครับ แล้ว หลังจากนั้นดินมันก็จะดำไปด้วยนะครับ เดี๋ยวมาดูผลลัพธ์กันนะครับ ขอบคุณครับ